เป็นหัวข้อ Business Overview ก็คือสิ่งที่ INTERLINK กำลังทำอยู่ เพราะนอกจากธุรกิจหลักที่ท่านเห็นใน presentation แล้วเรายังมีธุรกิจอื่นๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วก็อันที่สองก็คือคงจะพูดถึงผลดำเนินการในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยที่ที่คนอยากจะรู้นะครับก็คือทิศทางของบริษัทเนี่ยจะไปทางไหนอย่างไรนะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงได้รับเอกสารที่ที่มีข่าวประชาสัมพันธ์กับรายละเอียดแล้วนะครับ ผมคงจะว่าไปแล้วก็คงจะเปิดช่วงเวลาหนึ่งให้ทุกท่านได้มีโอกาสถาม วันนี้จะดูคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าซ้ายซ้ายมือผมเนี่ยก็คือคุณณัฐนัยที่เมื่อกี้นี้ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำตัวแล้วนะครับ ก็คนนี้นะฮะผมพูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับ ว่ากว่าจะตามตัวมาได้ก็หนักหนาสากรรจ์นะครับ ตอนนี้ก็มาละมาเสริมกำลังทัพละนะครับ จบวิศวะที่จุฬาแล้วก็ไปต่อทางด้าน Financial กับทางด้าน Project Management ที่ Boston University ปริญญาโทก็คิดว่าคงจะมาเสริมทัพ INTERLINK ให้ให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ขวามือของผมนะครับ ก็คือคุณเบญจวรรณที่เมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะครับ ก็จะมาดูแลทางด้านบัญชี แล้วก็คงเป็นเลขานุการบริษัทเพื่อจะให้ท่านสามารถซักถามได้นะครับ ก็โอเคผมขอลงไปในรายละเอียดนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ทางบ้านเองถ้ามีอะไรก็ถามมาเรื่อยๆนะครับ ผมคงจะใช้วิธีเดิม ช่วง Overview ผมจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็ INTERLINK เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด นะครับ ปีนี้เนี่ยถ้านับจริงๆ INTERLINK ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี เพราะอะไร เพราะว่าบริษัทแม่เองเนี่ยก่อตั้งในปี สองห้าสามสอง นะครับ แต่ว่าโอนย้ายธุรกิจมาเป็น INTERLINK ที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปี สองห้าสามแปด นะครับ แล้วก็เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปีพศสองห้าสี่เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ ปี สองห้าสี่เจ็ด แล้วเดี๋ยวปี ยี่สิบเอ็ด สิงหาปีนี้ก็จะมีข่าวดีอีกนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ธุรกิจของบริษัทและบริษัทลูกมีอะไรบ้าง INTERLINK ตอนนี้ก็คือตัว INTERLINK เองนะครับ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็คือเป็นธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณนะครับ ผมเรียกสั้นๆว่า Distributor นะครับ เราเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจที่สองคือธุรกิจต่อยอดจากธุรกิจขายของเราก็คือธุรกิจวิศวกรรมโครงการนะครับ ปัจจุบันเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายสัญญาณนะครับ สิ่งเหล่านี้ยังทำให้เราโตไม่พอนะครับ เราก็เปิดนะครับ บริษัท INTERLINK Telecom จำกัดนะครับ ก็เราบอกว่าเราจะ provide your total telecom solution คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานสื่อสาร อันนี้เป็นธงของ INTERLINK Telecom นะครับ ตัวนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองนะฮะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้หนีกระแสในด้านพลังงานนะครับ เรามีบริษัท INTERLINK Power and Energy นะครับ แต่ว่าไปเน้นทางด้านพลังงานไฟฟ้านะครับ เราบอกว่า Total Electrical Power Solution นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเรือธงอีกลำหนึ่งที่จะช่วยนำพา INTERLINK Group ของเราเนี่ยเติบโตต่อไป นะครับทีนี้มาดูธุรกิจหลักๆเราบอกว่าเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในธุรกิจสายสัญญาณมีอะไรบ้างมีสายแลนมีสาย fiber optic นะครับมีสายโทรศัพท์มีสาย ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดมีสายไฟ alarm นะครับมีตู้ cabinet นะฮะและทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในงานติดตั้งก็จะมีงานออกแบบนะฮะติดตั้งแล้วก็ commissioning นะครับ terminate นะฮะ test ให้ลูกค้าอันนี้ทั้งหลายทั้งปวงอะไรที่เกี่ยวข้องกับสายสัญญาณคนมักถามว่า INTERLINK ทำอะไรนะครับเราเป็นเบอร์หนึ่งในธุรกิจสายสัญญาณนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ตีความว่าเป็นสายสัญญาณ INTERLINK เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับธุรกิจนี้ถามว่ามีคู่แข่งไหมมีครับ แต่คู่แข่งเนี่ยค่อนข้างจะอยู่หลังๆเราค่อนข้างจะไกล เพราะฉะนั้นจวบจนถึงวันนี้เนี่ยที่เราทำธุรกิจมาตลอดเนี่ยก็ธุรกิจนี้ถือเป็นเป็นเรือธงซึ่งซึ่งนำหน้าเข้ามาตลอดแล้วก็ค่อนข้างคู่แข่งก็จะเข้ามาแข่งขันกับเรายากหน่อย นะครับเพราะเราเป็นรายแรกที่ทำธุรกิจนี้แล้วก็ยังยืนหยัดให้ service ลูกค้าที่ดีมาโดยตลอดนะครับ อันที่สองก็คือธุรกิจวิศวกรรมนะครับคือการที่เราขายสายสัญญาณขายขายขายไปเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มี value อะไรมากมายนอกจากซื้อมาแล้วขายไปที่เราเรียกว่า trading เราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะเอาไอ้สิ่งที่เราขายอยู่เนี่ยมาต่อยอดนะครับเราก็เลยเปิดธุรกิจวิศวกรรม นะครับปัจจุบันเนี่ยเราเป็น expert ทางด้านสายสัญญาณวิศวกรรมสายสัญญาณนะครับก็ไปได้งานเยอะแยะเลยเป็นงานขนาดใหญ่นะครับก็เช่นงานที่สนามบินสุวรรณภูมิเราวาง fiber optic นั่นเป็นเส้นประสาทในสนามบินทั้งหมดเลยนะครับล่ำๆจะมีสนามบินใหม่เดี๋ยวเราก็ได้ไปทำกัน นะครับอีกอันหนึ่งนะครับสาย fiber optic เป็นเทรนด์ใหม่ นะฮะที่มีความจำเป็นที่จะเป็นระบบสายสัญญาณที่จะนำระบบสื่อสารเนี่ยเพื่อจะสื่อสารกันให้ทั่วถึงนะครับเราก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้าน fiber optic เราถือว่างาน fiber optic ที่ติดตั้งอยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งและเป็นส่วนมากเนี่ยเป็นฝีมือของ INTERLINK นะครับถัดไปนะครับก็คืองาน Submarine Cable พอเทคโนโลยีที่เริ่มพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับการสื่อสารเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะบนบกเรามีการสื่อสารผ่านตามเกาะแก่งต่างๆนะครับเราก็มีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Submarine Cable คือเดินสายไปใต้ทะเล จ่ายระบบสื่อสารไปนะครับเพราะเกาะเนี่ยเกาะกับแผ่นดินใหญ่ไม่สามารถสื่อสารกันได้ด้วย wireless ต้องสื่อสารกันด้วยระบบสายสัญญาณเราก็มีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เรียกว่า Submarine Cable นะครับ นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือสายที่เดินอยู่ตามเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราต้องเดินใต้ดินเราก็ทำธุรกิจ Underground Cable นะครับอันนี้เป็นงาน expert ที่เราทำแล้วก็ปลายทางของเขาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสถานีไฟฟ้าย่อยนะครับเราก็ทำธุรกิจตรงนี้เรียกว่าธุรกิจ Engineering แล้วก็ต่อยอดธุรกิจ นำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณเราครบวงจรเลยนะครับถามว่าแล้วอีกบริษัทบริษัท เราเรียกว่าบริษัทย่อยนะครับแต่ผมถนัดเรียกบริษัทลูกนะครับอันนี้เป็นของ INTERLINK Telecom ถามว่า INTERLINK Telecom ทำอะไร นะครับเราพยายามจะทำให้สิ่งที่เราทำที่ผ่านมาไม่ว่าเป็นสายสัญญาที่เราขายสายสัญญาที่เราติดตั้งก่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดก็คือเอามาทำก่อให้เกิดแอปพลิเคชันบนสายสัญญาณเหล่านั้นนะครับก็จะเห็นว่าเกี่ยวข้องกับไฟเบอร์ออปติกเสียส่วนใหญ่ นะครับเรา provide your total telecom solution นะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ INTERLINK Telecom กำลังทำนะครับถัดมานะครับ INTERLINK เอ่อ Power Energy ทำอะไรอันนี้เป็นสถานีไฟฟ้าย่อย นะครับอันนี้เป็นสายส่งแรงสูงที่เราทำอยู่นะครับตอนนี้เราทำอยู่ที่ช่วงปลายแม่ฮ่องสอน substation เราทำอยู่ที่ลำพูน นะครับแล้วก็มีพวกสาย underground ซึ่งเราไปรับอยู่แถวพัทยาแถวแถวเอ่อทางด้านบางละมุง นะครับแล้วก็อันนี้เป็น submarine cable นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีงานทางด้าน submarine ต่อเนื่องมาอันนี้คือภาพของบริษัทลูกบริษัทย่อยเราที่ทำอยู่ นะครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจของ INTERLINK นะครับเป็นบริษัทเดียวก็ว่าได้ที่ได้รับรางวัล SET Award ใน เอ็ม เอ ไอ นะครับได้รางวัล SET Award ค่อนข้างจะเยอะตอนนี้เราได้มาสี่ สี่ สี่ สี่รางวัลละ SET Award นะครับในรูปนี้มีสามรางวัลแต่เราได้สี่ละ ทางศศินเองก็เคยเลือกเราให้เป็นบริษัท ดีเด่น นะครับแล้วก็ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็ให้รางวัล Good Governance กับเราเมื่อเมื่อหลายสิบปีที่แล้วคือเราไม่ได้เพิ่งมาทำ Good Governance ในช่วงนี้นะครับเราทำมานานแล้วนะครับคงทราบดีว่าสภาหอการค้าประเทศไทยเราต่อต้านคอร์รัปชันค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญกับหลักธรรมาภิบาลค่อนข้างจะเยอะซึ่งหลักธรรมาภิบาลเนี่ยครอบคลุมถึงการดูแลผู้ถือหุ้นดูแลนักลงทุนด้วยนะครับ INTERLINK ได้รางวัลนี้มานานมากๆแล้ว นะครับไม่ใช่เราเพิ่งมาทำเมื่อเข้าตลาดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ติดตัวมากับเรานะครับเป็นตัวตนของเรา ครับโอเคผมขออนุญาตมาพูดถึงผลดำเนินงานนิดหนึ่งนะครับผลดำเนินงานในปี ที่ผ่านมานะครับเริ่มตั้งแต่เราจดตั้งบริษัทนะครับก็เป็นบันไดค่อยๆก้าวทีละเล็กทีละเล็กนะครับแล้วก็ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดสังเกตดูบันไดเริ่มชันขึ้นเพราะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เครื่องไม้เครื่องมือดีขึ้น นะครับมีคนช่วยเหลือเราเยอะขึ้นเราเป็น professional ขึ้น นะครับแต่ยังไงก็ตามบันไดมันก็ก็มีขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเราก็ประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเป็นระยะระยะนะครับแต่ผลกระทบไม่ส่งถึง INTERLINK นะครับ INTERLINK ยังมีการเติบโตที่ต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนนะครับในปีห้าสี่ที่ผ่านมานะครับบริษัท INTERLINK เราปิดตัวเลขที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับดูเหมือนตัวเลขรายได้ไม่เยอะลองดูกำไรดู นะครับกำไรสุทธิ นะครับธุรกิจ INTERLINK เองอันนี้อันนี้บันไดเหมือนกันนะครับดูตัวสีแดงก็คือปีห้าสี่ INTERLINK กำไรสุทธิอยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าแปด นะฮะก็คือแปดสิบสองล้านถ้าใครที่มางาน OppDay บ่อยๆจะจำได้ผม forecast เอาไว้ตั้งแต่ต้นปีก่อนเลยว่าผมจะมีกำไรสุทธิประมาณแปดสิบสามล้านโอ้เหมือนทายถูกเลย นะครับออกมาแปดสิบสองล้านนะครับผมตั้งใจว่าจะมีรายได้ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านก็ได้ตัวเลขตามนั้นนะครับถามว่าทำไมทำได้ทำไมรู้ก็ทำกับมือฮะ ทำกับมือก็คือหลายคนให้ปั้นตัวเลขกับมือไม่ใช่ผมทำธุรกิจกับมือ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเรา